ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ ดวงของท่านระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบหก เมษายน ในเรื่องของการงานนั้นช่วงนี้จะขี้เกียจยังไงไม่ทราบนะครับ เบื่องาน อยากจะมองหางานใหม่ แต่ยังไม่สมหวังนะครับ ถ้าอยู่ที่เก่ามาเกิน สี่ ปีแล้วอย่าย้ายเลยนะครับ เดี๋ยวคนที่เราเหม็นหน้าเขาก็จะออกเอง เจ้านายที่เราแบบรู้สึกว่าเขาไม่ให้ความยุติธรรม มันก็จะไปเองในช่วงสัปดาห์ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก เมษายนเนี่ยนะครับ ส่วนการเงินเนี่ยนะฮะเงินที่เก็บไว้เนี่ยตัง อาจจะต้องเอาออกมาใช้กรณีฉุกเฉิน แต่ก็มีแค่บางส่วนนะครับ ไม่ได้แบบหายวับไปกับตา จะนึกเสียดายบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่มันก็จำเป็นเช่นญาติป่วยคนที่เรารักป่วย แต่ไม่ได้ป่วยหนักอะไร แต่ว่าก็ต้องใช้เงินเนี่ยแหละครับ มาช่วยจุนเจือเยียวยา ไม่ต้องไปเสียดาย เดี๋ยวก็หาใหม่ได้เด้อ ส่วนเรื่องของความรักครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ จะระหองระแหงกับคนรักนะครับทำให้ใจเนี่ยอยากจะลอยไปหาคนใหม่ที่คุยอยู่ ถ้ามีนะ ส่วนเรื่องสุขภาพครับ ช่วงนี้จะปวดหัวบ่อย อาจจะเป็นไมเกรนกำเริบ ขอให้ดื่มน้ำเยอะๆ ออกกำลังกายเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอและที่สำคัญ อย่าเครียดครับ หมายเลขที่เป็นเลขเด่นจะเอาไปทำอะไรนั้นสุดแต่ท่านนะครับ ก็คือเลข เจ็ด แปด และเลข สอง ครับ ผมเดชยานทิพย์ครับ อยากดูดวงสดๆกับท่านจังเลยทาง TikTok เนี่ยนะครับ แต่ว่า TikTok ก็มีเงื่อนไขว่าถ้าจะทำการไลฟ์สดดูดวงสดๆ จะต้องมี follower หรือผู้ติดตามเนี่ย หนึ่งพัน คนขึ้นไป ดังนั้นช่วยกันติดตาม follow กันเยอะๆนะครับ ผมจะได้เปิดไลฟ์สดให้กับทุกท่าน ขอบคุณครับ